สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อหรุ่นเก้ายอดออกวัดอัมพวันเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรุ่นแรกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับในความเข้าใจของผมนะครับด้านหลังเนี่ยจะมี2บล็อกนะครับด้านหน้าเนี่ยมีบล็อกเดียวนะครับผมเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยหลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยมูลค่าตลาดราคาหลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางเลยนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับผมทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมจุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะผมจะดูบริเวณเส้นลวดยันนะครับบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับผมแล้วก็จะมีเส้นบางๆขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตแรกนะครับผมจะดูบริเวณเส้นลวดยันนะครับบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะแล้วก็จะมีเส้นแตกนะครับผมแล้วก็จะมีเส้นแตกนะครับบางๆขึ้นไปนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณอักขระนะครับมุมล่างนะครับผมจะมีเส้นแตกเชื่อมนะครับเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมานะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับอักขระนะครับตรงมุมล่างตรงกลางนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นจุดสังเกตนะครับที่2ในการพิจารณาของผมนะเนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับผมแล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณอักขระเนี่ยป้ายอักขระเนี่ยจะมีจุดนะครับเล็กน้อยยื่นออกมานะครับผมแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณยันนะครับตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณเส้นลวดยันเนี่ยจะมีจุดนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นหมุดกลมๆนะครับผมติดกับเส้นลวดยันนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่3ในการพิจารณานะแล้วเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับตรงมุมล่างฝั่งขวานะครับผมตรงเส้นลวดยันเนี่ยจะมีเส้นแตกบนพื้นเหรียญนะครับผมแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดยันนะครับมุมฝั่งขวามุมล่างเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับคมๆลักษณะแบบนี้นะครับนี่ผมเอียงให้ดูนะเห็นไหมครับออกมาจากเส้นลวดยันหนาๆนะบริเวณตรงเนี้ยแตกบนพื้นเหรียญนะครับผมลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณอักขระนะครับผมด้านบนเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณเส้นลวดอักขระนะครับบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะแล้วปลายนะครับเส้นลวดอักขระเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับคมเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับบนพื้นเหรียญเลยนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่ 5 ในการพิจารณาเนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับ จดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมแล้วเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับหูเชื่อมกันลักษณะของเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับผมลักษณะการเชื่อมเนี่ยสีสันนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับห่วงของเหรียญนะครับผมก็จะเป็นไซส์ลักษณะแบบนี้นะครับผม เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณพื้นผิวเหรียญกันบริเวณพื้นผิวเหรียญนะครับผมขอบด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบนะครับหนานะครับยกสูงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมบริเวณตรงพื้นนะครับก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมเส้นลวดอักขระนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆลักษณะแบบนี้นะ เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณตรงกลางนะครับผมลักษณะของพื้นเนี่ยก็จะเป็นผิวตึงๆลักษณะแบบนี้นะครับเส้นลวดเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมเส้นลวดเนี่ยเขาจะยกสูงขึ้นมาเลยนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับตรงกลางนะเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมมุมล่างนะบริเวณนะครับตรงขอบด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบหนานะครับยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมขอบเนี่ยก็จะยกสูงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะขอบด้านนอกเนี่ยก็จะหนาประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับใบหน้าของท่านเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับตรงลำตัวองค์พระนะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระเนี่ยเขาจะตื้นๆเบลอๆลักษณะแบบนี้นะแต่เม็ดไข่ปลาตรงนี้นะครับผมเนี่ยบริเวณตรงเนี้ย จะโดดเด่นนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะแต่บริเวณตรงนี้เขาจะตื้นนะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับผมไปดูบริเวณด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจะดูบริเวณยันตรงกลางนะเส้นลวดยันเนี่ยจะมีเส้นซ้อนนะครับมุมล่างนะครับเป็นเส้นขนแมวบางๆนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงเส้นลวดยันนะครับผมก็จะเป็นเส้นหนาๆลักษณะแบบนี้นะบริเวณใต้เส้นลวดยันเนี่ยก็จะเป็นเส้นขนแมวโค้งๆนะครับ โคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมจะมีเส้นแตกนะครับติดขอบลวดยันนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณเส้นลวดยันนะครับผมจะมีเส้นแตกนะครับติดขอบลวดนะครับบริเวณด้านในนะครับผมลักษณะแบบนี้นะอาจจะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่3กันบริเวณตรงอักขระนะครับตรงมุมฝั่งขวาด้านบนเนี่ยจะมีเส้นลวดยันนะครับตีคู่กันนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับอักขระตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับอักขระตีคู่กันนะครับแล้วก็จะมีร่องตรงกลางเนี่ยเป็นร่องน้ำเล็กๆนะครับลงไปลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับบริเวณตรงพื้นในเส้นลวดยันนะครับผมจะมีขีดอยู่ด้านในนะครับเป็นตำหนิเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับบริเวณตรงเส้นลวดยันเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนาๆนะแล้วในพื้นยันนะครับผมในพื้นยันด้านในเนี่ยจะมีขีดหนาๆนะครับผมเป็นตำหนิเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมจะมีขีดนะครับหนาๆนูนขึ้นมาคมลักษณะแบบนี้นะเนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับเห็นไหมจะต้องคมนะครับแบบนี้เลยนะเป็นจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับบริเวณเส้นลวดยันเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นเส้นลวดแตกนะครับเป็นเส้นเล็กๆนะครับคมเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดแตกนะครับผมเป็นเส้นลวดเล็กๆเลยนะเป็นลักษณะคล้ายๆตัวหนอนอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเห็นไหมอาจจะเป็นเส้นลวดคมๆนั้นเนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆและคมลักษณะแบบนี้นะครับเป็นจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับหูเชื่อมกันลักษณะของเหรียญนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญเชื่อมหูนะครับผมเส้นลวดหูเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับไซส์เส้นลวดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้สีรอยเชื่อมนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจดจำให้แม่นนะครับขอบด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นขอบตั้งนะครับผมขอบเนี่ยเขาจะเล็กกว่าด้านหน้านะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเส้นลวดยันเนี่ยก็จะเป็นเส้นหนาๆนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมบริเวณนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะผิวเขาเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับตรงพื้นตรงกลางนะครับผมพื้นบริเวณตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนูนคมขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีเส้นลวดนะครับซ้อนอยู่ด้านในนะครับอีกวงหนึ่งนะครับผมลักษณะนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมตำหนิที่ผมบอกนะครับเนี่ยก็จะเป็นตำหนิจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะครับผิวเขาเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้เลยนะ ผิวเนี่ยผิวพรรณของเหรียญเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับบริเวณยันตรงกลางนะบริเวณยันตรงกลางนะครับลักษณะเส้นลวดยันเนี่ยถ้าเป็นเหรียญเก่าเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยเขาส่วนใหญ่นะครับเขาจะแบนลักษณะแบบนี้นะครับบริเวณเส้นลวดยันนะแต่บริเวณตรงเนี้ยเขาจะเป็นเส้นลวดหนานูนขึ้นมาคมลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับเส้นลวดยันนะครับมุมล่างนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับลักษณะการเชื่อมเนี่ยสีสันนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นข้างกระบอกนะครับแล้วก็มีรอยแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับตรงมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปมาพิจารณาได้เลยนะครับผมยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผมมาลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะอันนี้ก็คือบริเวณตรงตูดเหรียญนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะครับมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวาบริเวณนะครับมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมก็จะเป็นข้างกระบอกลักษณะแบบนี้นะจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับจะส่งพระมาเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวานะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผม ลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญตรงกลางนะครับผมการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ